ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปและดีขึ้นของโครงการนี้ก็คือการไม่ถอนเงินในคือต้องใช้อีกรอบหนึ่งฮะค่อยถอนเงินสดได้เพราะว่าเขากลัวว่าคนจะใช้รอบเดียวหรือคนจะเอาเงินดิจิตอลเนี่ยไปขายแล้วเอาเป็นเงินสดแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าต้องใช้2รอบนะถึงจะมีการถอนได้หรือว่ามีการใช้กับหาบเร่แผงลอยอะไรก่อนแล้วไปใช้อีกรอบหนึ่งถึงถอนได้เนี่ยผมว่าเนี่ยมันทำให้เงินมันอยู่ในระบบและทำให้เกิด multiplier effect ที่น่าจะดีขึ้นกว่าตอนแรกที่มีพูดถึง Digital Wallet นะครับเพราะ ว่าเงินตรงนี้มันอยู่ในระบบมากขึ้นยังถอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนมันต้องใช้เงินทั้ง2รูปแบบก็คือเงินจริงและเงิน Digital Wallet ผมว่าเนี่ยมาถูกทางแล้วนักลงทุนต่างชาติก็ มองว่าถ้าแบบเนี้ย multiplier effect น่าจะสูงกว่าเดิมรัฐบาลเขาคิดว่า Digital Wallet จะช่วย GDP ได้เกือบ1ถึง 1.5% นะจากการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะจากตามที่เขาแถลง เราคิดว่าตอนแรกเนี่ย multiplier ของเราเราให้ upside ประมาณ 0.3 ตอนนี้เราคิดว่าน่าจะมากกว่านั้นถ้ามีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ นะครับแต่อย่างไรก็ดีฮะ คำถามก็ยังอยู่ที่ว่า public debt to GDP ขึ้นแน่นอนถ้า GDP มันโตแค่ 0.5 ไม่ถึง 1 แบบที่รัฐบาลบอกเนี่ยอันนี้จะเกิดคำถามและเป็นปัญหาใหญ่ต่อเรื่องของการ downgrade credit rating นะครับและอย่างที่ทุกคนเห็นนักลงทุนก็น่าจะเห็นว่าทางแบงก์ชาติเขาก็มีการออก หนังสือที่ค้านกับ Digital Wallet ตรงนี้ว่า เงินตรงนี้เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม ไปพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ทางอะไรต่างๆก็ว่ากันไปรวมถึง การที่โครงการนี้มันต้องมีการใช้แอปใหม่ ระยะเวลาจากตรงนี้ไปจนถึงไตรมาส 4เนี่ย แอปอันนี้จะมีความเสถียรหรือเปล่าเพราะว่า Mobile Banking สร้างเป็นปีนะครับแต่ก็ยังเห็นว่ายังมีล่มอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ชาติเขาก็จะมีการค้านตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นภาพตรงเนี้ยภาพเรื่องของการที่ไม่มีอะไรมา confirm เลยว่า หนี้มันขึ้นแน่แต่ GDP จะโตทันหรือเปล่าเนี่ยไม่มีอะไร confirm นี่คือสิ่งที่นักลงทุนต่างชาติกังวล นะครับรวมถึงความเห็นที่ยังไม่ลงรอยกันของแบงก์ชาติแล้วก็รัฐบาลชุดปัจจุบันนี่คือสิ่งที่ นักลงทุนต่างชาติที่เรามีการที่ทาง CGS เรามีการคุยมีความกังวลอยู่ครับ